กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AHi SkillTV อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพากย์มังงะจีนเรื่องฉันอยู่ยงคงกระพันหลังจากลงภูเขา ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครกันเด้อ งั้นเราไปดูกันเลย
ให้เสียงภาษาไทยเลยพันธุกรรม
12 ปีก่อน
น้องตายช้าหน่อยลูก
แหมเดินไปตั้ง2 ชั่วโมงแล้วเด็กๆนี่แรงเยอะดีจริงๆเลยนะ ค่ะ เฮ้ผีเสื้อนี่นา ฮิฮิฮิเฮ้ผีเสื้อ
ไอ้ไตกลับมาลูก
ตายกลับมาลูก เอ๊ะ
ไอ้ไตลูก ลูกฉันตกลงไปแล้วค่ะใครก็ได้ช่วยลูกฉันด้วย ลูกแม่ เด็กเฮียไอ้ไตเด็กแว้น
ชาวมือเฮ้ใครน่ะ ครอกฟิ4 ชั่วโมงให้หลังทีมกู้ภัยพบตัวฉันที่ปลอดภัยดีและตกใจกันมากที่ฉันรอดมาได้
<laughs> ไตเด็กเฮีย
แม่ แต่ฉันก็รู้ตัวดีว่าฉันนั้นถูกเซียนช่วยชีวิตเอาไว้ โลกนี้นั้นยังมีเซียนตัวจริงอยู่ ฉันจะตามหาเซียนที่ช่วยฉันในตอนนั้นให้เจอ และก็กล่าวคำขอบคุณเขาให้ได้ จางจีนได้ยินเสียงอะไรนั่นไหม
ฟ้าร้องดังมากเลยเมฆสีรุ้งดูเหมือนจะเริ่มสลายตัวแล้วสินะ
หยุดรถค่ะ เมฆสลายไปหมดแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเราจะมาไม่ทันนะ
นี่มันก็มืดแล้วนะบนภูเขาก็ยังมีสัตว์ป่าอยู่อีกด้วยฉันว่าไม่ต้องขึ้นไปแล้วล่ะ
ถ้าภูเขาอวีซิงมีเซียนอยู่จริงแล้วก็จะต้องเกิดปรากฏการณ์นี้อีกแน่นอน พอถึงตอนนั้นฉันจะกลับมาใหม่ละกัน เดี๋ยวก่อนนะ จางจินดูโรงงานร้างนั่นสิ
อะไร
เธอรู้สึกว่าเราเคยเห็นภาพแบบนี้ที่ไหนไหม
โรงงานนี่ถูกทิ้งร้างมาตั้งนานแล้วมันจะถล่มลงมาก็ไม่แปลกหรอกมั้ง
คิดออกแล้วนี่คือสถานที่ที่ผู้ชายคนนั้นน่ะถ่ายคลิปไง ดูสิใช่ไหมเหมือนกันเปียบเลย
ที่เดียวกันจริงด้วยฉันมีไอเดียนะเพื่อโชว์เทคนิคของพวกเรานะถ่ายคลิปย้อนคืนสภาพตึกราบ้านช่องเป็นไงอีกหน่อยถ้าร่วมมือกับมันเซียนถูแล้วจะได้ใช้
ได้แต่ว่าตอนนี้ติดต่อเขาได้หรือยังล่ะ
ยังเลยไม่รู้ว่าเขาจะยอมให้ความร่วมมือหรือเปล่า
งั้นเราก็แสดงความจริงใจไปก่อนแล้วก็ค่อย เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจแล้วละมองตาก็รู้ใจแล้ว
อ๋อรับไป20 หยวน ผมเก็บขยะบนเขาอวีชิงมาได้มากกว่า100 ชั่งมีค่าแค่20 หยวนเองนะครับเนี่ยไอ้หนุ่มเอ้ยลุงไม่ได้อยากจะเอาเปรียบเองหรอกนะแต่ลุงจะเอาไอ้เสาหินแท่งใหญ่ๆนั่นนะไปทำอะไรใน200 ชั่งนี้นะมีขยะขายได้จริงแค่ไม่เท่าไรเองที่หนักจริงๆก็คือเสานั่นนะ โลกนี้หาเงินยากเย็นเหลือเกิน
<laughs> หลอกเด็กโง่ได้หนึ่งคน
รายเดือนของคุณอยู่ที่ 18 หยวนค่ะ ฮะผมทำงานหนักขนาดนั้นพอใช้เติมเงินได้แค่ครั้งเดียวเองเหรอครับเนี่ย เฮ้ยโลกนี้จ่ายเงินออกไปเร็วเหลือเกิน
กดมีข้อความไหม
เอ๊ะเพิ่งเติมเงินก็มีข้อความเข้าเลยอ่ะ สวัสดีมันมันเซียนถูไต่ไม่เอ๋อให้รางวัลคุณ 1,000 หยวน ส่วนแบ่ง 500 หยวนเข้าบัญชีคุณแล้ว กรุณาตรวจสอบ
โอ้500หยวนเอ้ยเซียนชื่อเยียนผู้ยิ่งใหญ่ท่านคือบ่อน้ำกลางทะเลทรายชัดๆเลย ขอบคุณครับท่าน เธอคอยชี้แนะผมยังไม่พอ ยังรู้อีกว่าผมกำลังลำบาก บุญคุณนี้ผมต้องตอบแทนแน่นอน
สวัสดีมันมันเซียนถูคลิปที่นายเผยแพร่ใน TikTok อ่ะน่าสนใจมากเลยนะ ฉันอยากสร้างคลิปร่วมกับนายอ่ะสนใจไหม
โอ้โหท่านเซียนอยากถ่ายคลิปลงกับฉันงั้นเหรอจะชี้แนะฉันสดๆเลยอย่างนั้นเหรอฝันที่ไม่กล้าฝัน โอ้ยดันเป็นจริงซะงั้นน่ะ
ขอบคุณท่านเซียนที่เห็นค่าในตัวผมโอกาสดีขนาดเนี้ยผมยินดีรับมากเลยครับ จะไปพบผู้อาวุโสเราต้องเตรียมของขวัญอะไรไว้สักหน่อยแล้วอ่ะ
มา
นี่คือหุยชุนตันโอสถเทพที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษประโยชน์มากมายเหลือล้น กินวันละ3 ครั้ง ครั้งละ1 เม็ดเพียงแค่2 อาทิตย์รับประกันว่าจะแข็งแกร่งเหมือนกลับไปเป็นเด็กฟิตปึงปังเหมือน 18 อีกครั้งหนึ่ง ราคาเม็ดละ300หยวนเท่านั้นเอง ซื้อเลยตอนนี้มีส่วนลดพิเศษ 50 ท่านเท่านั้นเป็นไงขายของเก่งเหลือเกินกู โอ้โหใช่แล้วเราหลอมโอสถให้เซียนชื่อเยียนได้นี่นะ
ขอขอบคุณภาพจากเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วกันด้วยนะครับผม
ก่อนอื่นเลยผมต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนื่องจากผมไม่ได้ลงคลิปมาซะนานเลยแต่ไม่ต้องห่วงครับหลังจากนี้ผมจะพยายามลงให้เร็วและให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมเพราะว่าผมนั้นเริ่มจะมีเวลาในการทำคลิปเยอะขึ้นแล้วนะครับช่วงนี้ทำให้ผมนั้นสามารถลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เยอะขึ้นท่านผู้ชมจะได้ดูกันอย่างอิ่มเอมจุใจอร่อยยิ่งกว่าหมาล่าที่บุฟเฟ่ที่กินซะอีกครับผมก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AHi SkillTV กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการลงคลิปต่อๆไปกันด้วยเด้อ